นี่คือเรื่องราวของหอพักแห่งหนึ่งที่มีเพื่อนบ้านแปลกๆอาศัยอยู่ในห้อง พวกเธออยู่อาศัยด้วยกันในห้องหลายคน แต่ไม่เคยมีใครเห็นพวกเธออยู่ด้วยกันเลยแม้แต่น้อย
นะทุกคนนะ วันนี้กับ map Short Creepy Story ในบทของ Nightmare Next Door แปลให้มันง่ายๆแปลว่าอะไรวะฝันร้าย ใน ประตูถัดไปฝันร้ายด้านหน้าประตูสักอย่างหนึ่งอะประมาณนั้นทุกคนนะ ในเรื่องก็ตามนั้นแหละทุกคนนะที่เขาเกริ่นไปตามนั้นแหละเนาะ นะ โอเค โหแหลกไหมเนี่ยเอ้ย ทุกคนนะทำไมมันแหลกจังวะ โอ้ นอนพอแล้วฉันต้องไป เรียนเหรอหรือยังไงโอเคทุกคนนะ ทำไมมันกระพริบกระพริบวะเนี่ยถามจริงเหรอนะ ผมลองปรับภาพสัก3ไหมทุกคนมันจะได้ไม่แหลกมากเอ้ยมันจะได้ไม่กระพริบมาก กระพริบเหมือนเดิม แหลกด้วยประเด็นอะแล้วเพลงมาจากไหนเนี่ยเพลง โอ้โหถามจริงเถอะเพลงมาเหรอ ฉันเรียนไม่ได้ถ้ามีเสียงรบกวนในเวลานี้ ฉันควรจะไปหาคนข้างบน โอเค โอ้ย ฟังเพลงอะไรวะเสียงดังจัดเลย มันเรียนไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยชีวิต ไปหาเขาก่อนทุกคนนะ โอเค ชั้นบนเหรอ จัดไป ปึ๊บ โห บรรยากาศน่าคบหามาก เฮ้ยเปิดเพลงอะไรเสียงดังวะน้อง ปิดเถอะว่ะ ห้องไหนวะ ห้องนี้ไหมไม่ใช่ห้องนี้ปะ โหแม่งไม่ออกจากห้องกี่ปีแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาเงียบเลย ต้องการอะไรวะ คือช่วยลดเสียงลงได้ไหมเสียงมันดังอ่ะ โอ้ยผมต้องตะโกนตามไหมเนี่ยเพลงโคตรดังเลย คุณเสียงดังมากนะรู้ไหม นี่คุณเรียกสิ่งนี้ว่าดังเหรอเนี่ย เออดังดิ คุณรบกวนสถานที่นี้ ฉันคิดว่านายเป็นคนเดียวที่แบบทำให้แบบคิดว่าที่มันเสียงดังนะ โอ้ยพี่ ลดเสียงเลยก็ได้วะ ถ้าเกิดว่าคนข้างๆห้องฉันเนี่ยบอกว่าดังฉันถึงจะเก็บไปคิดแต่นายไม่ใช่ไง ฉันจะไปถามพวกเขาเอง โอ้ยเสียงดังเหลือเกิน นี่ห้องนี่เหรอ ห้องเกรดอโอเค ขอโทษนะครับ อยู่บ้านไหม มีใครอยู่ไหม อยู่ไหมเถอะวะ ไม่อยู่อ่ะ ไม่มีใครอยู่บ้านเหรอ เหมือนว่าพวกเขาจะ ไม่อยู่หลังนี้ ไม่ใช่บ้านฮะ คุณแน่ใจนะว่านั่นไม่ใช่แค่ห้องว่างๆอ่ะ คอร์ส อย่าไปคิดนะว่ามันไม่มีใครอยู่ที่นั่นหรอก มันไม่ได้ว่างมันไม่ใช่ห้องว่างปกติ บางครั้งจะได้ยินเสียงเคาะประตูหรือเปิด อ๋อเสียงเปิดประตูหรือปิดประตู เออ ก็เหมือนจะมีคนอยู่นั้นนะเห็นไหมเนี่ย โอเคครับโอเคเขาจะเหรอ แล้ว เธออยู่บ้านเหรอ ดูแปลกมากเลยเนี่ย นี่คือครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอเลย ทำไมถึงมีแต่คนดำวะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้า อะไรวะ คุณพี่ เออแม่งไม่ลดเสียงแล้วลองไปเถอะทุกคนนะเสียงโคตรดังเลยวะ แม่งไม่ลดเสียงเลย ไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะ กลัวนะเปลี่ยนคุณคุยดีกว่า ไอ้นี่แม่งคุยไม่รู้เรื่อง คือผมขอถามอะไรบางอย่างคุณได้ไหม คือผมอยู่ชั้นล่างนะ ไอ้เสียงดังที่มาจากอพาร์ตเมนต์ข้างๆห้องคุณเนี่ยมันรบกวนคุณมากไหม ก็นิดหน่อยนะแต่ว่าห้อง ข้าง ฮะ คุณก็ไปถามห้องข้างอ๋อ เออเธอเพิ่งออกไปน่ะ และอันนั้นก็ไม่มีใครอยู่เหรอ มันหมายถึงอะไรเหรอ ฉันมั่นใจเลยนะว่าในห้องนั้นนะมีคนมีมากกว่าผู้หญิงในห้องนั้นนะ แปลก There are have a และพวกเขาไม่เคยพูดอะไรเลย ไม่เคยสวัสดีด้วยซ้ำ ก็ พวกเขาดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่สำหรับฉันนะถ้าถามฉัน อืม ถ้านี่คือเรื่องทั้งหมดแล้วฉันต้องทำงานต่อ ขอให้มีวันที่ดีนะ คุณเช่นกัน ทั้งหมดนี่มันแปลกจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าไม่ช่วยฉันเลยเรื่องกับเสียงดังเสียงรบกวนข้างในนั้น ก็ใช่เนาะ ไอ้นั่นก็ไม่ยอมปิดอีก แล้วไปไงแล้วไงต่อ บางทีฉันต้องกลับห้องแล้วก็ไปพยายามตั้งใจเรียนต่อ โอเค มืดยังไม่มืดเนาะ โอ้โหบรรยากาศห้องเช่าแม่งไม่น่าอยู่เลยวะทุกคนนะ โอเค ทุกคนนะ โอ้มาทำไมแหลกวะเนี่ยโอ้ช่างมันทุกคนนะ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะ นี่ใครนะคือ สุดท้ายโดนคนหมดเลยฉันควรจะล็อกประตูโอเคเดี๋ยวนะ คือพี่จะล็อกตัวเองขังอยู่ในห้องกับไอ้ตัวนั้นจริงๆเหรอ เอาจริงดิ ล็อกก็ล็อกวะ อันนี้มันล็อกไงวะประตูเนี่ย แล้วคือมันล็อกประตูไงทุกคนนะ ต้องหาของไปล็อกปะ เดี๋ยวนี่คืออะไรอะ คืออะไรอะ หนังสือ ไม่มีอะไรทุกคนนะเหมือนจะดูอะไรไม่ได้เนาะ แล้วเราต้องล็อกประตูยังไงทุกคน ไม่รู้อ่ะ เรียนต่อไหม เฮ้ยเพลงหยุดแล้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วจากปัญหาบทที่เขาทำให้ฉัน ในสุดฉันก็สามารถเรียนได้แล้วในสุดโอเคครับเราเรียนต่อเถอะ ไป มืดแล้ว โอ้ย เสร็จมันเริ่มมืดมันเริ่มมืดแล้ว ฉันควรจะไป อ๋อใช้เครื่องอันนั้น เครื่องอะไรอะตู้กดน้ำทุกคนนะ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อโซดาดีกว่า ทุกคนนะ ขออนุญาตเลยมันจะมืดมากผมต้องปรับเป็นอันนี้ก่อนนะจะได้แบบสว่างขึ้นนิดนึง ทุกคนนะโอเค โหเพลงบิ้วเหลือเกินนะเพลงบิ้วไปไหนเนี่ยเพลงบิ้วจัดๆทุกคนนะ ใครวะน่ะ เอาเครื่องดื่ม เออ เฮ้ยคนนี้นี่หว่า เอ๊ะ นี่คนจากชั้นบนไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย หืม อ๋อนายเองเหรอ อย่าทำให้ฉันตกใจอย่างนั้น มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันขอถามอะไรบางอย่างกับนายได้ไหม ได้สิ ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆห้องของฉันเนี่ย ฮะ What is up with them เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา แล้วหมายถึงอะไรเหรอ คือมันไม่ค่อย make sense เลยก็ ฉันไม่รู้ว่ามีคนอยู่ที่นี่มากแค่ไหนนะแต่ พวกเขาไม่เคยทำแม้แต่เสียงนิดเดียวด้วยซ้ำ แล้วก็กำแพงและ ผ่านกำแพงนั้น ฉันไม่ฉันน่าจะควรได้ยินเสียงพวกเขาขยับหรืออะไรอย่างนั้นมากสักครั้งก็ยังได้ แต่มันไม่มีเลยซึ่งมันแปลกมากๆฮะ เฮ้ย โอ้ ไปแล้ว จุด พวกเขาเป็นใครนะ ไอ้คนข้างของฉันกำลังทำอะไรกันแน่เนี่ยสรุป พวกเขาทำอะไรอยู่โดยที่ไม่มีเสียงผ่านกำแพงเลย ฉันจะกลับห้องฉันละ ไปเจอกันนะ แปลกโคตรๆทุกคนนะ โคตรแปลกเลย โอ้แม่ง คืออยู่ข้างๆห้องแล้วก็แบบกำแพงมันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นแต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ก็คือ แปลกสุดทุกคนนะแปลกมากๆเลยด้วย เออทำไมแหลกวะ ต้องทำอะไรต่อทุกคนนะ เสียงอะไรวะน่ะ เหมือนว่าเสียงจะมาจากข้างบนนะ จะไปดูเหรอ เอาจริงดิ จะไปดูจริงเหรอดูก็ดูวะ นี่มันตัวละครเกมผีชัดๆแม่งเอ้ยเสียงดังเสียงดูก็ดูไม่ได้ไม่น่าไว้ใจ ไปดูเพื่อ นะทุกคนนะ ไปดูทำไมก็รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่จะไปดูเพื่ออะไรไม่เข้าใจเลยจริงๆนะทุกคนนะอุ้ยไอ้นี่หายไปแล้วอะไอ้เพื่อนไอ้คนเมื่อกี้ ห้องไหนอะห้องนี้เหรอ โอเค สวัสดีครับ คุณโอเคไหม เหมือนว่าประตูเปิดอยู่ แปลกมาก ทุกที่วุ่นวายหมดเลย ยุ่งเหยิงไปหมด แล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้าน อันนี้ห้องหอยคนใช่ไหมห้องพังเนาะ ฮะ Must have be the way ดูหาอะไรรอบๆดูกันเถอะ โอเคทุกคนนะ มันไม่มีเสียงอะไรจริง แปลกมาก เฮ้ย มีรูนั้น โอ้ผมเห็นแล้วรูนี้ทุกคนนะเราเขาเพิ่งเห็นเหรอ นี่ มันมาอยู่นี้ได้ยังไงเนี่ย มันดูเหมือนทำมาจาก บางทีเอ๊ะผู้ชายคนนั้นอาจจะทำก็ได้นะ ส่องจริงๆเหรอ ส่องก็ส่อง ห้องข้างนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหน้องออกเถอะน้อง ยังไงอะยังไง อะไรทำเฮ้ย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 แปลกๆละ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 เฮ้ย โอ้โหวิ่งดิน้อง รออะไรน้องวิ่งเถอะว่ะ นี่เขาเป็นใครเนี่ย เขาเป็นใคร เธอเป็นใครสิ รู้พวกนั้น หมายความว่า บอกว่า เป็นผู้หญิงคนเดียวกันเหรอ นี่เธอไปไหนแล้วน่ะ โอ้โห โอ้โห แอบเธอเพื่อน เหมือนว่าเธอยังอยู่ในทางเดินอยู่นะของทางเดิน ฉันต้องไปดู ผ่านหน้าต่าง โอ้โหพี่ โคตรสูงเลย เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห กดชิปเพื่อวิ่ง เดี๋ยวทุกคนนะอยากให้ไปดูอ่ะ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยใกล้เกิน ใกล้จะจัด ใกล้โคตรๆใกล้สุดๆโคตรใกล้ โคตรใกล้ทุกคนนะ โอ้โหแม่งใกล้จะจัดเลยว่ะ ไปเถอะไปเถอะ มันตามปะตามปะตามแหละทุกคนนะไม่อยากอยู่ยิ่งกัน ไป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  ปึ๊บเออเออเออค้างค้าง เอารอดเฉยเอาดิเป็นไงละเก่งปะล่ะ เอาแล้วไงต่ออ่ะเอารอดสรุปรอดไหมเมื่อกี้ คุณสามารถมีชีวิตรอดได้ คุณสามารถหนีได้ตอนนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้หญิงคนนั้นยังใช้ชีวิตต่อ ในแถบๆนี้ คุณจะไปโดยเร็วเท่าที่คุณทำได้
ก็นั่นแหละทุกคนนะ เออแบบนี้ก็ไม่ดีกว่านะ เรียกว่าบทดีกว่า บทนี้ก็น่ากลัวดีนะทุกคนนะ เป็นผี ผีข้างห้อง ผีผู้หญิงสุดโหดสุดอันตราย ตัวยืดยาวได้ทุกคนนะ แล้วเรื่องก็ไม่มีเลยคนนะ ก็น่าจะแค่นั้นแหละ ไม่ต้องสรุปเลยเนาะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันดี แต่ผมบอกเลยว่าที่ไซผีเนี่ยน่ากลัวมาก ไอ้ที่แบบเป็นรูๆอ่ะ คือผมเป็นแบบคนที่ไม่ชอบรูเยอะแล้วนะ เป็นโรคกลัวรูนิดนึงอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งแม่งเล่นอย่างเงี้ย เออนะ แม่งมาซะเต็มหน้าเลยนะ เออ นั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบายครับ แล้วก็ทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ